แฟนคลับซึ้งเบิร์ดเทงานหลักแสนลั่นไม่อยากได้อะไรจากการเสียชีวิตของแตงโม เมื่อวันที่ 9 มีนาคม เพจเฟซบุ๊กเจ๊มอย 108 ได้โพสต์บทสนทนาระหว่างแอนนาทีวีพูลกับเบิร์ดเทคนิคแฟนหนุ่มของแตงโม โดยมีข้อความว่าแอนนาพยายามหางานให้เบิร์ดทำเพราะโมเคยฝากฝังไว้ ตอนนี้มีงานรีวิวติดต่อมาเยอะมาก ล่าสุดก็หางานมาให้เบิร์ดเม็ดเงินหลักแสน แต่เบิร์ดปฏิเสธ เบิร์ดบอกว่าไม่อยากได้อะไรจากการเสียชีวิตของแตงโมทำให้แฟนคลับและชาวเน็ตจำนวนมากเข้ามาชื่นชมถึงความรักของเบิร์ดที่ไม่เคยหวังอะไรจากแตงโม แม้ในวันที่คนรักจากไป พร้อมให้กำลังใจ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ